อันนี้ประกาศก่อนนะทุกคนวันอาทิตย์นี้นะคะ เราจะมีสร้างห้องนะคะ เป็นแจกบัตร Craft Land อันนี้นะคะ เป็นกิจกรรมพิเศษเลย จริงๆในเกมก็มูลค่า หนึ่งร้อย เพชรเนาะเราก็จะมาแจกกันไปฟรีๆเลยนะคะ ในวันอาทิตย์มาร่วมกิจกรรมกันด้วยนะคะ ตอนเที่ยงนะทุกคนแจ้งก่อนแจ้งก่อนเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืมบอกไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> เออ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel จัสมินนะคะอรุณสวัสดิ์ตอนเช้า ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันเนาะ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูทุกกิจกรรมของอัปเดตเข้าใหม่เนาะของเมื่อวานกับของวันนี้นะคะ วันนี้เรามีกิจกรรมอะไรบ้าง อ่ะคอบด้า กิจกรรมใกล้จะหมดเวลาแล้วนะคะ วันนี้วันสุดท้ายนะจริงๆกิจกรรมมันมาได้สักพักหนึ่งแล้วแหละเคยแจ้งไปแล้วเนาะ ใครอยากได้ชุดคอบบ้าก็มาสอยกันไปได้ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูชุดนินจาอันนี้แล้วก็มีอันนี้อ่าปืนในตู้ปืน แล้วก็วันนี้มันมีกิจกรรม top up ด้วยทุกคน top up นะคะ ครบ สามร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะคะ จะได้รับ skin ปืน เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด เนาะซึ่ง skin อันนี้มันบวกค่าสถานะด้วย มันเป็นบวกค่าสถานะระยะหนึ่งนะคะ magazine หนึ่งแล้วก็ลดแม่นยำอีกหนึ่งเนาะก็คือแค่เติมเพชรเข้าไปแล้วก็ได้รับไปฟรีๆเลยนะคะ ระหว่างทางถ้าเกิดเติมครบ เก้าสิบเก้า ก็จะได้ Airboard Line อันนี้ไปเดี๋ยวเรามาเติมกันเลยแล้วกัน แล้วก็เราก็มากดรับของนะคะ ตรงนี้เนาะใน Top Up นี่กดรับเลยแล้วก็สวมใส่นะคะ หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด เดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่มเอากำอย่างเลย เอานินจาก่อนดีกว่า นินจาเนี้ยจริงๆ พี่มีชุดอันนี้แล้วแหละ แต่สิ่งที่พี่อยากได้คือทรงผมอันนี้นะคะ สีส้ม เพราะพี่รู้สึกว่าสีส้มอ่ะมันให้ความรู้สึกเหมือนนารูโตะเวอร์ชันผู้หญิง มาเดี๋ยวมาดูกันว่ากิจกรรมนี้จะหมดเท่าไหร่ เดี๋ยวเราเอาของที่เราไม่เอาออกก่อนแล้วกัน จริงๆพี่อยากเอาของทองออก
พี่จัดมีคนส่งดาวเจ้า
แต่มันเอาออกไม่ได้ เดี๋ยวเราเลือกเอาอันนี้กับอันนี้ออกละกันเนาะ เอาจริงๆชิ้นส่วนพี่เก็บไว้ดีกว่า พี่ว่าพี่เอา skin ปืนสองกล่องอันนี้ออกดีกว่า เดี๋ยวมาดูกันว่าเก้าเพชรนะคะ จะได้ทรงผมอันนี้หรือเปล่า เพราะว่าที่อยากได้ที่สุดคือแค่ทรงผมเท่านั้นเว้ย แต่รับรองไม่เหมาตู้แน่นอน เพราะมันไม่ใช่ของทอง โอ้ยจะได้ทรงผมอยู่แล้วทุกคน ตึ๊ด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 อ๋อฮะไอของที่อยากได้มันมักจะไม่ค่อยได้ ว่าละ ตาม step ร้อยเก้าเก้ามาแน่ทรงผมทุกคนเชื่อจัดไปล่มว่ะ ต่อเก้าเก้าสวย อย่างน้อยๆ อันนี้ก็ไม่ได้มาอันสุดท้ายจัดอะโคตรรู้เลยจัดกลัวว่าจะได้อันนี้สุดท้ายจริงๆทุกคน เพราะว่าปกติอะเราจะได้ชุดพวกนี้สุดท้ายใช่ไหมล่ะ เออ แต่กลัวแบบวันนี้พลิกไง กลัวพลิก มาเดี๋ยวมาสุ่มอันนี้ต่อทุกคน skin Powerful Crimson นะคะ skin อันนี้ค่ะสถานะ damage หนึ่งแม่นยำสองลดความเร็ว reload มีเอฟเฟกต์ด้วยเหมาะกับชุดที่จะใส่มาก แต่ว่าพาราฟาวจะไม่ค่อยเล่นอยู่แล้วอะไม่ใช่เลยหรอกยิงไม่โดน Weapon Royale ไม่น่าจะเสียสักเพชรนะคะ เพราะว่ามีตั๋วอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดใบได้แน่นอนนะคะ แต่ว่าตั๋วจะหมดก่อนหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะจ๊ะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่ากิจกรรมนี้จะหมดเท่าไหร่นะคะ อันนี้เรามีดวงเริ่มต้นของวันคือหนึ่งตู้นี้หมดกันเท่าไหร่ พี่เชื่อว่าหลายคนสุ่มไปก่อนพี่แล้ว เพราะว่าตู้นี้มันมาตั้งแต่วันก่อนแล้ว หมดเท่าไหร่จ๊ะ หมดสิบกว่าใบเอง เฮ้ยดวงดีนะ ไอคนหมดสิบใบอะถือว่าดวงดี แต่จะคิดว่าวันนี้จะไม่น่าจะหมด ไม่น่าเกินหนึ่งร้อย lucky เดี๋ยวมาดูกัน วันนี้ยังไม่ได้ซื้อยาดมเพิ่มใช้ยาดมอันเดิมไปก่อนนะคะ สรุปยาดมหายจริงทุกคนหาทั่วบ้านแล้ว หายสองอัน บ้านเรามีโจรขโมยยาดม มาดูซิคนอื่นเขาหมดกันประมาณยี่สิบสามสิบใบ โอ้โห ได้นะคะ แต่ได้มาสองวันทุกคนไม่ได้ถาวรแอได้มาใจกับสองวันสองวันสองวันมันคุ้มกันเนี่ย โอ้ยตายละ รอบที่สามโกโก้กดเลย ผมหมดไปสิบเจ็ดใบเองพี่ <laughs> พี่กดไปแค่สามรอบเองไอ้หนุ่ม ฮัลโหล เฮ้ย เดี๋ยว ทุกคนจะได้สองกระบอก ฮัลโหล ถาวรสองกระบอกเพื่อน ดูนี่ เฮ้ยสองกระบอกอีกแล้ว เฮ้ย เป็นไงล่ะสามสิบใบได้สองกระบอกคุ้มจัดเลยอะ ดวงดีเกิน <laughs> ก็ของมันก็แน่อยู่แล้วครับ ขอลองถือก่อนนะคะว่ามันสามารถถือหน้าล็อบบี้ได้ไหมเอ้ยถือหน้าล็อบบี้ได้ทุกคนปืนอันนี้
A new dawn of civilization shall come.
เท่ จัดเลยอะ
A new dawn of civilization.
ตาตา ตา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 แต่งตัว
You want let.
ก่อนหน้าเราใส่อะไรดีทุกคน ไม่ใส่เนาะ นินจาต้องใส่ผ้าปิดปากปะวะ ใช่ นินจาต้องใส่ผ้าปิดปากใส่หน้ากากละกัน หน้ากากไม่เอาไม่เท่ นินจาใส่หูกระต่าย เป็นนินจากระตุย ไม่เอา ไม่เท่ ใส่ผ้าปิดปากเนาะ อันนี้แล้วกัน ไอ้ยะ ชุดวันนี้นะคะ ชุดวันนี้จะเป็นแบบนี้ทุกคน ไปสวนยางามินะ
ได้พี่ได้มาคอนเทนต์พี่โยกับพี่นนท์เป็นแฟนกันหนึ่งวันละฮะไม่มีครับไม่มีครับคอนเทนต์เนี่ยใช่ไหมพี่ชัดมีอ่ะ
ไม่ยอมทำอ่ะ ไม่ยอมเป็นแฟนกัน
ไม้ ไม้กวาดทำไมเรากวาดตั้งแต่เล่นเกม
เฮ้ย บนหัวเพื่อน
อายุเยอะพี่ยูพูดภาษาใต้คำว่ากิน
ผมเติมน้อย
ไหลแล้วมั่งกินไหลแล้วมั้งอะไรวะ
กินอะไรละมา
วิวิ
อุ้ยกินไส้กรอกอะไรปะ
กินไหลแล้วมั้งกินไหล
กินไหล
เพื่อนเอาครูมาเหรอทำไมเป็นจุดแดงๆกันนะ
ดาวแล้วพี่
นี่ไง
เอ้า
ดาวละ
ไม่ใช่เหรอวะ สุดอยู่นี่
ดาวอยู่เพื่อนดาวอยู่
อ่า
เฮ้ยชุบชุบยูมันชุบมันชุบ
พี่นนท์น่ารักอย่างแรง
ไอ้เขียนอะไรเนี่ย ฮะ
มันชุบสามแยกเพื่อน ไอยูมึงเดินผ่านได้ไงเนี่ย
จ้าว
ไหนพี่
จะตายวะ
สามแยกไงตรงที่ชุบอะ
เล่นโซโต้อีกแล้วเล่นโซโต้อีกแล้ว
ตายปะน่ะ มีจริงด้วยขึ้นเขื่อนเข้าเขื่อนน้องคนเนี้ย สองตัวสองตัวเนี้ยแหละ
ประเด็นพี่ยูพี่นนท์ผิดไหมผิดครับผิดเลยผิดกฎหมายเลย
ไหวแล้วเปล่า
ไหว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 
เอานนท์ไปด้วยนนท์
ไปไหนอีกอะ
ไปด้วยไปด้วย
ไปไหนอะ
จอดจอดจอด
เอ้า
ไปด้วย
ตายกู
ไปไป
จะสตาร์ไหนจะสตาร์ไม่จัด
พี่จัดเลิก stream เที่ยงนะครับทุกคน
เขาเข้าบ้านไปแล้วค่ะตัวเดียว อ่ะนี่หนูซ้ำให้พี่เหรอ
อายุศูนย์คิว
ยูจังจะไม่เอาอะไรเลย
<laughs> ตลกแล้ว
ตอนนี้อ่านแชทครับวงคาตรู
ตลกแล้ว
เจ๊ชอบฟังเพลงอายาย
ฟังทุกเพลงเลยแล้วแต่อารมณ์เอ้ย
ทำไมต้องเจ๊ เจ๊ จะดาวจะเอาเลยสวย
มันมีตัว <laughs> อายุไม่ได้คิวเลยอายุไม่สุดคิว
สองตัวนะมีในโกดังด้วยตัวหนึ่ง
สงสัยน่าจะได้แล้วล่ะได้แล้วได้แล้วได้ตัวหนึ่ง
สวยครับคุณยูร้านพี่จันอะ
มาแล้วว่ะ มาแล้วว่ะ
ร้านพี่จันอะเกินไป
อายุมันมาแล้ว
เอ้าเมื่อกี้พี่เห็นโกดังตัวหนึ่งนะ
เปล่าคุณยู เกินไม่มีพี่
ข้างล่างหรือเปล่าน้องมันมาสองตัวแน่
เฮ้ยมาขับรถ มีคนขับรถ
น่ะ สามตัว
ตัวขับรถจะดาว เจ็บมาก
ตู้ตู้ตรงตู้นอนนอนระวังหลังมันเข้าบ้านแอล
พี่ยูมีแฟนยัง ยังไม่มีครับ
โอเค
ไม่ไม่มันยังอยู่ตู้อยู่นึกว่าออกมาละ ตรงตู้เลย
โอ้ช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งยาวเลย
ดาว
แบบผมเข้ามาแล้วมันยังยืนแบบแลกของอยู่อะ
เอ้ยกำลังวิ่งไปหาบ้านบ้านเล็กอะ
หน้าหน้า ดาวดาวดาว
เหรอ
ไปเล็กตัวนึง
นี่นี่บนเขาหน่อยผมเห็นจุด
เมื่อขาวหน้าอยู่อ่ะมีตัว ใช่ปะนี่เอ้าอยู่ขวานี่วิ่งลงมาแล้วนี่
อ้าว
ใช่เหรอ
คนละตัวหรือ
แตก
นี่หน้า
เปล่า
ก็แตก
ผมก็มี
แตกเลยแตกเลย
ตายกับผมตายตายเลย
โอเคโอเค เข้าวงเข้าวง
กินมียูวินนอ่ะ
มีคนเรียก airdrop ใกล้ๆเรา
อ่า โอ้ยผมตายวงอ่ะ อ่า
พี่จ๋ามีแฟนไหมครับ
ตรง airdrop ตรง airdrop สองตัวเพื่อน
โอ้วิ่งวิ่งเป็นขบวนการเลยวิ่งก็เป็นขบวนการเลย
ไม่ใช่คู่จิ้นคู่รักแหละฮะไม่ใช่ครับ
ดาวอยู่ ไม่ใช่ครับไม่ใช่คนรักไม่ใช่คู่จิ้นเลยครับ
ไม่ไม่รู้จักกันด้วยครับ
โอ้อันนั้นก็เกินไปนนท์
ตู้ตู้ตู้
อ๋อ
เดี๋ยวจะต่อยกันก็ได้นะ
ชุบ
เฮ้ย
เออยอม แม่ใครจะกล้าทำน้องรักของพี่วะ ดาวพี่
ใช่
เขาน่าจะชุบเสร็จปะวะ บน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 
ดาววันสะพานกับผมดาว
บนหัวสะพาน ในเมืองก็มี หน้านนน็อกยังน็อก เฮ้ยหน้านนเต็มเลยอะตัวเพิ่งลงอะ
ดาวพี่ ไอ้ไอ้เพิ่งลงดาว อู้ยถัง
ไหนหมดวะ อ๋อเหลือสี่คนสุดท้ายนี่ในเมืองแล้วงั้นอะ
มีมีตัวพี่
ใช่น่าจะ
ดาวดาวดาว
กินพี่อยู่พี่นนท์คือไม่ใช่ ไม่มีอะ
โอ้ยอีกขาดอีกนัดเดียวตลอดเลยอะ
ตายแน่บอกให้
ไม่มีครับคุณดู
ดาว
คือแบบมันโดนไปสี่นัดแล้วว่ะ
ให้คิวหนึ่งพี่จ๊าด จะได้บวกแบบ
ฮะเอาเลยเต็มแล้ว
เต็มเต็ม
พี่จะได้กี่คิวแล้วพี่อ่ะ
สามแต่ damage น่าเยอะอยู่อะ ขาดนัดเดียวตลอดเลยอะ
เอาเลยพี่ตัวท้ายเนี่ย คุณอยู่ไม่ให้พี่จัดเรา
อายุก็ไม่เกรงใจแล้วนะถ้าพี่จัดบอก
นี่จะเอาอย่างเดียวเลย
<laughs>